Karaṇīyo anuttaraṃ puññakkhettaṃ lokassāti. Yandunnimittaṃ avamaṅgalañca yo cāmanāpo sasaddo pāpaggaho dussupinaṃ akantaṃ buddhānubhāvena vināsamentu. Yandunnimittaṃ
สวดธรณีสารนะครับ ให้คนป่วยนะครับเด้อ
Sasaddo pāpaggaho dussupinaṃ akantaṃ buddhānubhāvena vināsamentu. Yandunnimittaṃ avamaṅgalañca yo cāmanāpo sakuṇassa saddo pāpaggaho ทาง Buddharatanaṃ buddhasamaṃ natthi, tasmā sotthī bhavantu te. Yaṅkiñci ratanaṃ loke vijjati vividhaṃ, dhammasamaṃ natthi, tasmā sotthī bhavantu te. Yaṅkiñci ratanaṃ loke vijjati vividhaṃ, buddharatanaṃ sotthī bhavantu te.
สวดธรณีสารนะครับ
Osathaṃ uttamaṃ varaṃ
คนไข้คนป่วยนะครับ แล้วคนบ่สบายนะครับ
งูเหลือมขนล้านแห่งจับหลังคา ข้าวสารเส้นน้ำที่ขึ้นเป็นใบเห็ดงอกเต่าไฟ สิ่งสัตว์ขึ้นไข่บนฟูกบนมนงัวควายเข้าหาเขาจากและเข้าคอน เข้าสอนสลับคอข้างนอกฟันหักปากโตผีฟันลายนั้นบ่ดี เงาหัวลำผีกลยิงสายขาคนนอนกลนอนข้างนอนหลับตาข้างน้ำไหลไหลนอง น้ำลายไหลนองเมื่อฮ้องเป็นเสียงของเสือฮ้องเป็นเสียงสร้างกล้วยออกปีข้างข้างกลายเป็นดอกบัวผีไห้และผีหัว เฮ็ดให้คนกลัวนั้นตัวสั่นอยู่เท่าเท่าสำลีและทองขาว แตกเล่าและกระจายเวียหัวเวียนสลายเขียวงาผมกลางคืน นอนละเมอคันนอนเพ้อคือจังกับคนผีบ้า น้ำสับใส่ผ้ามาขึ้นหลังคามา ล้นเฮือนเสทับคนหัวควายเกี่ยวเรียนปะทามังโปโกติวิหังกันปะเรียนเข็นปากนานาทำสลาและพนมศพ มณฑปพนมศพและบนเปนพระครูบาอาจารย์เจ้ากูชื่อว่าพระมหากัจจายนะเถระเจ้า ตนเป็นอัครสาวกแห่งองค์พระสัมมาสัมพุทธเจ้านำเกตเก่าว่าสมเด็จพระสัมมาสัมพุทธโลกวิทู เพิ่นเสด็จเข้าสู่พระนิพพาน จึงให้กูมาตัดองค์การ กูจะจืดทั้งนา กูจะจืดทั้งโม กูสิจืดทั้งอิติปิโส ด้วยนะโมพุทธายา พระครูบาอาจารย์เจ้าสั่ง งูเหลือมขนล้านแห่งจับหลังคา ข้าวสารเส้นน้ำที่ขึ้นเป็นใบเห็ดงอกเต่าไฟ สิ่งสัตว์ขึ้นไข่บนฟูกบนมนงัวควายเข้าหาเขาจากและเข้าคอน เข้าสอนสลับคอข้างนอกฟันหักปากโตผีฟันลายนั้นบ่ดี เงาหัวลำผีกลยิงสายขาคนนอนกลนอนข้างนอนหลับตาข้างน้ำไหลไหลนอง น้ำลายไหลนองเมื่อฮ้องเป็นเสียงของเสือฮ้องเป็นเสียงสร้างกล้วยออกปีข้างข้างกลายเป็นดอกบัวผีไห้และผีหัว เฮ็ดให้คนกลัวนั้นตัวสั่นอยู่เท่าเท่าสำริดและทองขาว แตกเล่าและกระจายเวียหัวแหวนสลายเขียวงาผมกลางคืน นอนละเมอคันนอนเพ้อ คือจั่งกับคนผีบ้า น้ำซับใส่ผ้ามาขึ้นหลังคามา ล้นเฮือนเสทับคนงัวควายเขี้ยวเลียนปะทามังโปโกติวิหังขันปะเลียนเข็นปะพนานาธรรมสลาและพนมศพ มณฑปพนมศพและบนเปน พระครูบาอาจารย์เจ้ากูชื่อว่าพระมหากัจจายนะเถระเจ้า ตนเป็นอัครสาวกแห่งองค์พระสัมมาสัมพุทธเจ้า นำเกตเก่าว่าสมเด็จพระสัมมาสัมพโลกวิทู เพิ่นเสด็จเข้าสู่พระนิพพาน จึงให้กูมาตัดองค์การ กูจะจืดทั้งนะ กูจะจืดทั้งโม กูสิจืดทั้งอิติปิโส ด้วยนะโมพุทธายา พระครูบาอาจารย์เจ้าสั่ง งูเหลือมคนล้านแห่งจับหลังคา ข้าวสารเศษน้ำที่ขึ้นเป็นใบเห็ดงอกเต่าไฟ สิ่งสัตว์ขึ้นไข่บนฟูกบนมนงัวควายเขาหาเขาจากและเขาคอน เขาสอนสลับคอข้างนอกฟันหักปากโตผีฟันลายนั้นบ่ดี เงาหัวลำผีกลยิงสายขาคนนอนกลนนอนข้างนอนหลับตาข้างน้ำไหลไหลนอง น้ำลายไหลนองเมื่อฮ้องเป็นเสียงของเสือฮ้องเป็นเสียงช้างกล้วยออกปีข้างๆ กลายเป็นดอกบัวผีไห้และผีหัว เฮ็ดให้คนกลัวนั้นตัวสั่นอยู่เท่าเท่าสำริดและทองขาว แตกเล่าและกระจายเวียหัวแหวนสลายเขียวงาผมกลางคืน นอนละเมอคันนอนเพ้อ คือจั่งกับคนผีบ้า น้ำซับใส่ผ้ามาขึ้นหลังคามา ล้นเฮือนเสทับคนงัวควายเขี้ยวเลียนปะทามังโปโกติวิหังขันปะเลียนเข็นปะพนานาธรรมสลาและพนมศพ มณฑปพนมศพและบนเปน พระครูบาอาจารย์เจ้ากูชื่อว่าพระมหากัจจายนะเถระเจ้า ตนเป็นอัครสาวกแห่งองค์พระสัมมาสัมพุทธเจ้านำเกตเก่าว่าสมเด็จพระสัมมาสัมพโลกวิทู เพิ่นเสด็จเข้าสู่พระนิพพาน จึงให้กูมาตัดองค์การ กูจะจืดทั้งนะ กูจะจืดทั้งโม กูสิจืดทั้งอิติปิโส ด้วยนะโมพุทธายา พระครูบาอาจารย์เจ้าสั่ง